วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออก โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง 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 เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 สอง
มีรถแล้วก็มีบัตรอยากได้เงินสดกดได้ทันที เฮ้เรื่องด่วนเราพร้อมเต็มที่บัตรเราดีดีผ่อนได้ดังใจ เรื่องดอกไม่ต้องคิดหนักเราไม่ต้องควักถ้าไม่ได้ใช้ฉุกเฉินเราเบิกมาได้มีเงินวันไหน ก็มาโปะโปะโปะเฮ้
ครั้งแรกกับสินเชื่อรถยนต์จากไทยพาณิชย์เปลี่ยนรถเป็นบัตรกดเงินสดพร้อมใช้ไม่ต้องโอนเล่มรถยังมีขับกดได้ทุกตู้ เอ ที เอ็ม ผ่อนตามใจโปะได้ไม่ใช้ไม่เสียดอกที่ไทยพาณิชย์ทุกสาขาโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ดตัว
ด้วยปณิธานและความมุ่งมั่นในการให้บริการระดับสากล พัฒนาองค์กรสู่ความทันสมัยเป็นท่าเรืออิเล็กทรอนิกส์สมบูรณ์แบบ วันนี้การท่าเรือก้าวไกลเสริมสร้างเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่ง เราพร้อมแล้วสำหรับการเป็นประตูสู่เศรษฐกิจอาเซียนและเศรษฐกิจโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล
นี่ธุรกิจของเธอดูไปได้ดีจังเลย ไม่สนใจส่งออกต่างประเทศบ้างหรอ
สนใจสิ แต่ฉันไม่มีทุนขนาดนั้นนะ
ปรึกษา Exim Bank สิ เขามีบริการทางการเงินครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นทำตลาดในต่างประเทศ ขยายกำลังการผลิต ขยายตลาด จนถึงขยายการลงทุนในต่างประเทศเลย
โอ้โห Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกจริงๆ
โทรเลย ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง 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 Exim Bank สนับสนุน เอส เอ็ม อี และ โอ ท็อป ไทย สู่เวทีโลก
ถ้าจะให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลายๆสาขา แล้ว เอส ซี บี ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า เอส ซี บี เอส เอ็ม อี
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับเมื่อเช้านี้เราได้พูดกันถึงเรื่องของ สถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับบนพื้นฐานของความคาดหวังว่า ช่วงรอมฎอนอย่างน้อย สี่สิบ วันนะครับจะเป็นช่วงที่จะมีเสียงปืนดังน้อยลงนะครับจะมีการ เสียชีวิตมีความรุนแรงเนี่ยลดลงจากก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าเราก็มีความหวังนะครับว่า สิ่งที่เรียกกันว่าข้อตกลงร่วมกันระหว่างรัฐบาลไทยกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น นั้นจะนำไปสู่ความสงบ อย่างน้อยก็ในช่วง เดือน รอมฎอนนี่แหละนะครับแต่ว่าถ้าดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยความคาดหวังเหล่านี้ก็คงดูเหมือนว่าจะเป็นจริงยากแล้วครับคุณสุริชัยครับเพราะว่า
ครับ
มีการฆ่ากันนะครับพูดตรงๆนะครับก็มีการวางระเบิดนะครับจริงๆแล้วสถานการณ์ สิบกว่าวันที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่แตกต่างจากก่อนหน้านั้นเท่าไหร่นักนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีระเบิดรุนแรงหรือว่ามี
ครับ
ชาวบ้านเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเหมือนกับขณะนั้นคำถามใหญ่ก็คือว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงมันจะทำให้กระบวนการ
อืม
พูดคุยสันติภาพนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จากนี้ไปนะครับในช่วงเวลาที่เหลือของเดือนรอมฎอนเนี่ยมันจะสงบสุขหรือมันจะรุนแรงมากกว่านี้นะครับ
คือประเด็นคือความไว้วางใจนี่มันได้รับผลกระทบรุนแรงพอสมควรทีเดียวแหละ ทำให้ต่างคนต่างไม่เชื่อซึ่งกันและกันแล้วแล้วก็กระบวนการนี้ก็แปลกๆใช่ไหมครับว่าทำไมต้องผ่านคนกลางคือมาเลเซียตลอดเวลาทำไมไม่มีการ แถลงชี้แจงระหว่างฝ่าย บี อาร์ เอ็น กับฝ่ายรัฐบาลไทยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่าทั้งสองฝ่ายมีอะไรที่ยัง ไม่อยากที่จะต้องมีข้อผูกพันผูกมัดซึ่งกันและกัน ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าจากนี้ไปเนี่ยหลังรอมฎอนหรือว่าช่วงเนี้ยช่วงที่รอมฎอนยังมีอยู่เนี่ย จะทำให้ กระบวนการนี้เดินหน้าหรือว่าชะงักกันแน่ผมว่า คนส่วนใหญ่สงสัยครับว่ามันจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างไรครับ
ครับถามคุณประกรณ์พึ่งเนตรนะครับผู้สื่อข่าวของเราซึ่งตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆแล้วทุกวันนี้มันมีช่องทางการสื่อสารระหว่างไทยกับกลุ่ม
ครับ สวัสดีครับ
บี อาร์ เอ็น ไหมโดยไม่ต้องผ่านมาเลเซียอย่างเช่นสมมติว่ามีความเข้าใจไม่ตรงกันใช่ไหมครับอย่างที่ผ่านมาสองสามวันก็มีการกล่าวหาซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
บี อาร์ เอ็น ก็กล่าวหาฝ่ายไทยว่าไม่จริงใจยังมีการมีการไปตรวจมีการไปสร้างแรงกดดันมีการไป ทำร้ายคนที่ถูกต้องสงสัยว่าเป็นเป็นผู้ก่อความไม่สงบรัฐบาลไทยก็กล่าวหากลับกันว่าทาง บี อาร์ เอ็น นั่นแหละเป็นคนทำให้เกิดความไม่สงบเนี่ยช่องทางการพูดคุยกันจะเรียกว่าเป็นสายตรงอะไรมันทุกวันนี้มันมีหรือเปล่าครับ
ครับเท่าเท่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยครับอ่าอย่างอย่างเช่นท่าน ท่านทวีสอดส่องเนี่ยก็เคยเล่าให้ให้ฟังนะครับ
ครับอืม
ครับ
อืม
ว่าการคุยตรงกับกับกับตัวท่านฮัสซันต่อยิบเนี่ยนะฮะ รู้สึกว่าจะทำไม่ได้นะครับ <laughs> แต่แต่ว่า
ทำไม่ได้เพราะอะไรทำไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ยอมคุยกับเราโดยตรงหรือว่า
ครับ
หรือว่าหรือว่ามันมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่า
ครับผมก็คงคงคงจะกลัวเรื่องเรื่องการล็อบบี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
อืม
มีมีการคุยกับกับคนใกล้ชิดได้
อืม
ก็คือว่าเวลาทางนู้นต้องการจะประสานงานอะไรมานะฮะที่เป็นเรื่องด่วนเนี่ยก็อาจจะมีการประสานผ่านคนคนคนใกล้ชิดของคุณฮัสซันเนี่ยมานะฮะแล้วก็มามาถึงทางทางฝ่ายไทยส่วนการประสานในลักษณะที่เป็น
ครับ อืม ครับครับ อืม
ทางการและกึ่งทางการ ทั้งหมดที่เกี่ยวกับการพูดคุยสันติภาพเนี่ยต้องต้องประสานผ่านดาโต้ซัมซามินคนเดียวครับ
เออ โอเคนี่เป็นเป็นข้อตกลงหรือเป็นความเข้าใจร่วมกันหรือเปล่าของทั้งสองฝ่ายว่าต้องเป็นอย่างนี้
คง คงคงเป็นความเข้าใจร่วมกันแต่ว่ามันก็มันก็มีคำถามเหมือนกันว่าทางฝ่าย บี อาร์ เอ็น เนี่ยก็ใช้การสื่อสารวิธีอื่นด้วยเช่นเรื่อง
อืม
อืม
YouTube ครับ
ครับครับ
แต่ว่าไทยไทยเนี่ยไม่เคยทำครับ
อืม
อืมอืมอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาที่มีสถานการณ์รุนแรงที่กลับมาอีกแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทาง บี อาร์ เอ็น แทนที่จะแจ้งมาทางฝ่ายไทยโดยตรง
ครับ
หรือว่ากล่าวหามาโดยตรงก็แจ้งไปทางซัมสมิน
ครับ
ซัมสมินก็แจ้งมาทางฝ่ายไทย
ครับ
ฝ่ายไทยต้องการที่จะมีข้อมูลหรือว่าต้องการตั้งข้อสังเกตกับ บี อาร์ เอ็น ก็ต้องส่งผ่านซัมสมิน
ครับ
ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
ใช่ครับก็
เนี่ยครับ
เท่าเท่าเท่าที่ดูเนี่ยตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะฮะจนถึงวันนี้ เราเองก็มีการสื่อสารอย่างเป็นทางการเนี่ยกลับไปหนึ่งครั้ง
ครับ
ก็คือตอนที่สองสามีภรรยาที่เป็นชาวไทยพุทธถูกยิงนะที่
อืม
ที่อำเภอจ่อยร้องเมื่อวันอาทิตย์นะฮะที่ที่เป็นลักษณะการยิงอย่างเหี้ยมโหดนะครับ
อืม
ก็มีการ ส่งอีเมลกลับไปผ่านทางซัมซามินครับผมทีนี้เนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันมีปัญหาซ้อนขึ้นมาอีกครับก็คือว่าทาง
อืม
ทางซัมซามินเองเนี่ยก็ไม่ค่อยพอพอใจไทยเท่าไหร่
อ๋อ
อืม
เพราะว่ามีการไปลงข่าวทางทางสื่อฉบับหนึ่งนะฮะ
ครับ
อืม
โดยอ้าง แหล่งข่าวจากสมช
ครับ
ว่า ดาโตะซัมซามินนี่แหละเป็นคนใส่ชื่ออำเภอสะเดา
อืม
ลงไป
อืม
ในคำแถลงการ
ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ ทาง ดาโตะซัมซามินเนี่ยก็เลยเขียนอีเมลตำหนิมา
ครับ
ที่คณะพูดคุย
อืม
อืมอืม
นะฮะแล้วก็ขอให้แก้ข่าวด่วนแต่ก็ยังไม่เห็นมีมีทางคณะพูดคุยเนี่ยออกมาแก้ข่าวนะฮะ
ครับคือก็หมายว่าทางมาเลเซียยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมีชื่ออำเภอสะเดาปรากฏอยู่ใน
ครับ ครับใช่ครับ
ถ้อยแถลงออกมาเลยใช่ไหมครับแล้วที่มาที่ไปมันจากมันมาจากไหนเราเรารู้อย่างตอนนี้
ครับผมครับผม คือ คือคือถ้าเราดูอย่างเงี้ยก็ก็แสดงว่าทางซัมซามีเนี่ยก็อาจจะจะอ้างว่ามาจาก บี อาร์ เอ็น
อ่าอ่า
แล้วก็ไทยก็รับรู้แล้ว
อืม
คือ
อืม
คือเขาไม่เกี่ยวในการใส่ชื่อนี้ลงไปแ
ครับ
อืม
ต่ว่า สื่อไทยที่อ้างว่าได้ข่าวจากทางสมชเนี่ยบอกว่าเป็นซัมซามินเองเลยที่ใส่ลงไปครับครับ
ครับครับแต่ว่าทางการไทยไม่ว่าจะเป็นสมชหรือทางกองทัพเนี่ยเขาเขาคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ไหมเรื่องการที่มีชื่อสะเดาปรากฏอยู่ในถ้อยแถลงด้วยเพราะว่า ทางสมชก็เหมือนกับเฉยๆแต่ทางกองทัพบอกให้ไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับก็คือตอนนี้เนี่ยเท่าเท่าที่ตรวจสอบกับทาง
อืม
เลขาธิการสมช ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็คือสรุปแล้วว่าไม่ได้มีการประท้วงไปเลยนะฮะ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าช่วงที่มีเรื่องเนี่ยก็มีข่าวจาก ท่านรัฐมนตรีมหาดไทย
ครับ
ว่าได้ว่าได้ว่าได้ส่งหนังสือประท้วงไปแต่พอมาคุยกันจริงจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีการส่งเพราะว่าถ้าเผื่อจะส่งหนังสือประท้วงเนี่ยก็ต้องส่งผ่าน
อืม
คุณภราดรอยู่ดีครับ
ครับครับแต่ไม่ปรากฏว่ามีการส่งหนังสือผ่านทางคุณประดอนนะครับอืม
ไม่มีครับแล้วก็ ครับผมคุณภราดรเองก็บอกว่าไม่มีความจำเป็นเพราะว่าปฏิเสธผ่านสื่อสาธารณะก็พอแล้ว
อืม อืม
ครับ ครับผม
แต่ไทยก็เราก็ยังไม่ได้ทำ YouTube เองนะ
ครับครับ
ตอนนี้รัฐบาลไทยก็น่าจะใช้ YouTube ในการที่จะชี้แจงอธิบายกับชาวโลกได้ด้วยแต่เห็นว่าคุณประกรณ์ไปพูดคุยกับแนวร่วม
ใช่
ที่อยู่ภาคปฏิบัติทางสามชายแดนภาคใต้ด้วยเนี่ยเขาอยู่ฝ่ายเดียวกับ บี อาร์ เอ็น หรือว่าอยู่คนละฝ่ายและเขามองยังไงเกี่ยวกับเรื่อง คำว่าหยุดยิงหรือว่าลดความรุนแรงในช่วงรอมฎอนครับ
ครับผมก็คือคือก็มีคนช่วยช่วยประสานเข้าไปนะครับผม
อืม
ก็เป็นระดับปฏิบัติการ
ครับ
คือคือตอนหลังเนี่ยเขาก็เขาก็ยอมเรียกตัวเองว่า บี อาร์ เอ็น นั่นแหละแต่แต่ว่ามีหลายกลุ่มแล้วก็บอ
อ่าอ่า
อืม
กว่า ไม่ได้กลุ่มที่ขึ้นตรงกับคุณฮัสซัน แล้วก็บอกว่าคุณฮัสซันเนี่ยไม่ไม่สามารถสั่งการได้
อ๋อคนละกลุ่มกัน
ครับ
อืม
ครับ
อืม
อืมอืม
ทีนี้ทางทางกลุ่มเนี่ยเขาก็มีตัวแทนที่จะเข้าไปลักษณะสังเกตการณ์ บนโต๊ะพูดคุยเจรจาด้วยนะฮะ
แต่ไปในนามของกลุ่มกุณสันหรือเปล่าหรือไปด้วยกัน
ซึ่ง เปล่าครับก็คือไปไปไปในฐานะเป็นผู้สังเกตการณ์
ครับครับ
ครับก็คืออาจจะติดต่อผ่านคุณฮัสซันนั่นแหละ
อ๋ออืม
ทีนี้ผมก็ได้ตรวจสอบกับทางทางฝ่ายฝ่ายความมั่นคงไทยที่ที่ร่วมอยู่ในคณะพูดคุยเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าเวลาคุยเนี่ยของทาง บี อาร์ เอ็น เนี่ยจะมีขึ้นโต๊ะเจรจาเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด คนจริงๆแล้วก็มีคนที่อยู่นั่งอยู่แถวสองเป็นลักษณะเป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ยจริงๆ
อืม ครับ
ก็คือมีฮะแต่ว่าจะปลอมตัวมามีมาใส่หมวกใส่หนวดอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ครับ
ก็หมายความว่าทางการไทยก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ใช่ครับไม่รู้
ในกลุ่มฝั่ง บี อาร์ เอ็น เลยใช่ไหมยกเว้นคนที่เป็นหัวแถวอยู่สองสามคน
ครับ ใช่ครับทีนี้
ถ้าถ้าจะมาเอาคนมาสักสี่ห้าคนมาเพิ่มเติมเนี่ยเขาไม่เขาไม่ต้องบอกชื่อเหรอไม่ต้องแจ้งทางฝ่ายไทยว่าเรามีคนดังต่อไปนี้ที่มาร่วมฟังด้วยเนี่ย
ก็ไม่รู้ครับ ครับ ครับเท่าเท่าที่เขาเล่าให้ฟังก็คือว่าถึงแจ้งชื่อก็แจ้งเป็นชื่อปลอม แล้วแล้ว
<laughs> ก็ไม่มีประโยชน์
แล้วตอนหลังๆเนี่ยทางทางเราเองเนี่ยก็บางทีก็มีการจำหน้ากันมาบ้าง
อ๋ออ๋อ
หรือว่าเอ่อบอกเอา
อืม
จำลักษณะเด่นมาบอกกับหน่วยข่าวแล้วก็มาคิดอีกทีว่าหนึ่งว่าสรุปแล้วมีใครมาบ้าง
ครับอ่า อืม
อืม
เนี่ยครับ
<laughs>
อืม
ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่ทางฝ่ายความความมั่นคงเนี่ยมองว่าเราเองก็ค่อนข้างจะจะเสียเปรียบทาง
อืม
บี อาร์ เอ็นเพราะว่าทางทางฝ่ายเราเนี่ยมีชื่อมีตำแหน่งชัดเลย
ครับ อืมอืมอืม
มีใครเข้าบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อืมเพราะคนที่คุณคุณประกรณ์พูดถึงว่าไปเป็นผู้สังเกตการณ์ในโต๊ะพูดคุยเนี่ย
ครับ
ก็เป็นกลุ่มเดียวกับในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการด้วย
ครับเป็นคือคือเขาเขาเรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มปฏิบัติการในปัจจุบัน
อืมอืม
ส่วนกลุ่มคุณฮัสซันเนี่ยเป็นกลุ่มเก่า
ก็
นะฮะแล้วกลุ่มเนี้ยพอไปฟังมาเนี่ยก็
เออ
รู้สึกว่าข้อตกลงแบบเนี้ยพอจะยอมรับได้คือหยุดยิงช่วงรอมฎอนชั่วคราว
ครับอืม
แต่ว่าเขาไม่ยอมรับทั้งทั้งสี่สิบวันเขายอมรับแค่สองสัปดาห์ก่อนก็ให้มาทดลองดูก่อน
ครับอืม
นะถ้าเผื่อได้ก็จะขยายต่อ
อืมอืม
ก็จะสังเกตว่า สาม สามสี่วันแรกก็จะมีเหตุน้อยจริงๆนะครับ
ครับครับ
แล้วทีนี้มันก็มามีจุดเปลี่ยนก็คือการไปยิง ผู้ต้องหาคดีความมั่นคงที่สู้คดีอยู่ซึ่งตอนหลังเนี่ยเขารวมตัวกันเป็นกลุ่ม
ครับ
ใหญ่เลยนะครับเป็นร้อยคนเลยซึ่งกลุ่มนี้ถูกยิงไปแล้ว
อืม
สี่ห้า คนก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่แล้ว
อืม
อ่าอ่าครับ
นะฮะกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ไปโดนยิงเนี่ยก็คืออ่าเป็นครูอุสตาสซึ่งมีการรวมกลุ่มลักษณะนี้เหมือนกันนะฮะคือคือเป็นครูอุสตาสครู
ครับ
ตาริกานะซึ่งที่ที่ผ่านมาคนกลุ่มนี้ก็ถูกยิงบ้าง
อืม
นะฮะก็มีการรวมตัวและลักษณะดูแลกันเอง
อื
ครับ
อืม
ม
พอถูกยิงก็เลยมีการปล่อยข่าวว่าเป็นฝีมือเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ อืม
อืม
ตรงนี้ฮะก็เลยเป็นการตอบโต้กันตามมา
ครับครับ
ฮะก็มีการไปรอบรอบวางระเบิดและทางฝ่ายเราเนี่ยก็ไป
อืม
ติดตามจับกลุ่มแล้วก็ไปวิสามัญ
อืมอืม
ทางกลุ่มที่ที่อ้างตัวว่าเป็นแนวร่วมระดับระดับปฏิบัติที่อยู่ในพื้นที่ขณะนี้เนี่ยก็พูดพูดตรงกันคือคือก็ได้คุยทั้งปัตตานีและก็นราธิวาสนะฮะว่า
อืม ครับ อืม
อย่างเงี้ยถือว่าบรรยากาศเนี่ยหมดแล้วจบแล้ว
อ่า
อืม
หลังจากนี้ ปฏิบัติการเต็มที่ครับ
อืม
อ่าก็แปลว่า ceasefire หรือว่าหยุดยิงนี่เอ่อยกเลิกละ
ครับ
อืม
สองคนที่ที่คุณประกรณ์พูดถึงคนหนึ่งเป็นอุสตาดครูสอนศาสนานะครับที่ถูกยิงเสียชีวิตที่ยะลานะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ต้องหาคดีความมั่นคงที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ครับ ที่ถูกยิงครับ ครับ ครับ ครับ
คือถ้าฟังแล้วก็คงเข้าใจได้ว่ากลุ่มปฏิบัติการในพื้นที่ก็ถือว่าสองเรื่องนี้สองคดีนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลย
ใช่ครับ
เป็นตัวมันก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ไม่มีความเชื่อแล้วว่าไอ้ไอ้การหยุดไอ้ความรุนแรงเนี่ยมันจะเดินหน้าต่อไปได้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยนะฮะคณะทำงานที่ตรวจสอบเหตุรุนแรงที่สบตตั้งตั้งไว้ก่อนก่อนหน้านี้ครับผมมีพลตรีชลินทร์
ครับ
อมรแก้วเสนาธิการกองทัพภาคที่สี่เป็นประธานเนี่ย
อืม
ก็ได้ประชุมกัน
ครับ
แล้วก็แล้วก็สรุปเหตุสิบสี่วันแรกของรอมฎอนบอกว่าเหตุรุนแรงลดลง
อืม
ประมาณยี่สิบเหตุคือเกิดเกิดขึ้นจริงเนี่ยยี่สิบกว่าเหตุ
ครับ
แล้วก็ลดลงกว่าปีที่แล้วทีนี้ที่น่าสนใจก็คือว่ามีแค่สี่เหตุที่เป็นเหตุความมั่นคง
อ๋อ
แต่ไม่มีสอง สองเหตุที่เป็นเหตุคาใจของฝ่ายฝ่าย บี อาร์ เอ็น นะครับ บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ชัดเจนครับ
อ๋ออืมมันความความหมายมันคืออะไรถ้าบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวก็ไม่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความรุนแรงที่ถูกโยงว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็คือคือเขาก็เอาตำรวจมาแถลงด้วยเลยครับเจ้าของคดี
ครับครับ
ก็บอกว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยเป็นเหตุที่ไม่มีความเชื่อมโยงกับความไม่สงบแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับ
อืม
เจ้าหน้าที่รัฐคือดูจากอาวุธปืนที่ใช้อะไรต่ออะไรครับ
ครับครับอืม
อืม อืมอืมอืม
แล้วคิดว่าทางฝ่ายผู้ปฏิบัติการฝั่งนู้นเขาจะเขาจะคิดยังไงกับถ้าทางการไทยเขามีข้อสรุปแบบนี้เนี่ย
ครับทีนี้เนี่ยมันมันก็จะเป็นปัญหาเพราะว่า เพราะว่ากลไกเนี้ยไม่มีทางทางฝ่าย บี อาร์ เอ็น หรือหรือฝ่าย
อ่าครับ
แนวร่วมเนี่ยมาร่วมเลยครับ
อืมอืม
ก็คงจะไม่เชื่อครับถ้าถ้าถ้าดูจาก
ครับอืมอืม แล้วทางฝ่ายความมั่นคงของไทยเนี่ยที่มีหน้าที่ในการที่จะต้องสานต่อเรื่องการพูดคุยสันติภาพอยู่เนี่ย
ข่าวที่ออกมาครับ
ก็ประเมินสถานการณ์ที่ผ่านมายังไงบ้างถ้าในพื้นที่บอกว่าโอเคมันลดลงก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ทางด้านความมั่นคงที่จะต้องเนี่ยจะต้องหาทางที่จะคุยกันต่อเนี่ยเขามองว่ามันดีขึ้นจริงหรือเปล่ามันดีพอที่ทำให้ มั่นใจมากขึ้นไหมว่าเอ้ยคุยต่อได้นะ
ครับคือคือคือจริงๆเรื่องนี้ต้องต้องแยกนิดหนึ่งคือถ้าถ้าเป็นหน้าฉากเนี่ยก็ยังคุยว่า
ครับ
ว่าดีขึ้นเทียบเทียบกับ
ครับ อืม
ปีที่แล้วแต่ว่า ต้องต้องไม่ลืมว่าตอนตอนนี้เพิ่งผ่านมาแค่ครึ่งทางนะครับคือคือถ้านับเป็นสี่สิบวันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรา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 ดูอีกครึ่งหลัง
อืม
ก็ยังไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อืม
อ่า
แต่ว่าในทางการข่าวเนี่ยแม้แต่ ใน นายทหารระดับสูงที่ได้คุยกันเนี่ย
ครับ
ก็ได้รับ การรายงานจากพื้นที่ว่ามีการแจ้งเตือนแล้วนะครับว่า
อืมอืม
จะอาจอาจจะมีการทำร้ายบุคลากรทางการศึกษาเผาโรงเรียน
ครับ
ลอบวางระเบิด
อืม
แล้ววันนี้เมื่อตอนบ่ายก่อนก่อนก่อนจะเริ่มเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ มีเหตุลอบวางระเบิดแล้วนะครับที่อำเภอศรีสาคร
อืม อืมอืมครับ
ครับผม
อืมอืม
ก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าสถานการณ์มันก็ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่นักนะครับคราวนี้ทางด้านกลุ่มผู้ปฏิบัติการเนี่ย
ครับ
เขาก็มองว่าทางการไทยเนี่ย ยังไม่ทำตามเงื่อนไขอันหนึ่งก็คือเรื่องของการปิดล้อมตรวจค้นและกดดันซึ่งก็ถือว่านี่เป็นการปฏิบัติงานที่ทางฝ่ายนั้นเขาจะมองว่าเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าทางฝ่ายไทยเนี่ยจะปฏิบัติตาม
ครับ
ข้อตกลงร่วมกันหรือไม่เนี่ยจริงๆทางปฏิบัติเนี่ย
ครับ
ทางฝ่ายความมั่นคงของของ ในพื้นที่เนี่ยก็ยังทำ หน้าที่ตรงนี้อยู่ใช่ไหมการเข้าไปตรวจค้นจุดที่ต้องสงสัยการไปสกัดกั้นหรือตรวจค้น
ใช่ครับ
กลุ่มคนที่เข้าข่ายว่าเนี่ยอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่นะครับ
ครับ คือคือผมดู ตรงนี้ฮะเหมือนเหมือนกับเป็นความ ความเข้าใจที่ยังไม่ตรงกันอยู่นะฮะคือฝ่ายความมั่นคงไทยเนี่ยก็ยึดตามที่ท่านพลโทภราดรออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะว่ายังปิดล้อมตรวจค้นได้มีเหตุมีเหตุเฉพาะหน้าสามารถเข้าไปจับกุมได้นะฮะแต่ว่าในคำแถลงการจริงๆที่ ดาโตซัมซัมซามีแถลงเนี่ย ทำไม่ได้เลยนะครับคือใช้คำว่า
อืม
refrain คืองดเว้นการปฏิบัติการเชิงรุกทั้งหมด
รีเฟรชอ่า อืมอืม
ทีนี้ผมก็ไม่ทราบว่า
อืม
ทางฝ่ายทางฝ่ายคณะพูดคุยเนี่ยได้ไปสื่อสาร
อ่าอ่า
กับฝ่ายความมั่นคงเนี่ยตรงตามที่มีในข้อตกลงหรือเปล่า
ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้า
อืมอืม
เท่าเท่าที่ได้สัมภาษณ์ทหาร
ครับ
ที่ไปวิสามัญด้วยนะครับไปปิดล้อมเนี่ยก็ได้คุยกับผบชกเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเพราะว่า
อืม
เท่าที่ตกลงกันเนี่ยยังปิดล้อมตรวจค้นได้
อ๋อ
ครับ
อืม
แต่ความเข้าใจ ร่วมที่ว่ามันเข้าใจไม่ตรงกันละใช่ไหมครับระหว่าง
ใช่ครับ
คือ
ตรงนี้จะเป็น
คนที่
คือมองกันคนละแง่เลยนะว่า
ปัญหาครับ ครับ
ใช่ครับ
ฉันก็ยังมีสิทธิ์ทำคือทุกอย่างเหมือนเดิมพูดง่าย
เอออืมอืม
ครับครับ ครับ
ๆขณะที่ต่างฝ่ายต่างเรียกร้องอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเรื่องความรุนแรงแต่ฝ่ายของตัวเองก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับ คือคือเขาก็บอกว่าเขาลดแล้วคือคือว่าถ้าไม่มีเหตุก่อนนะเขาไม่ทำ
อืม
ครับ
อืมอืม
คือเขาเน้นเชิงเชิงรับก็คือ
อืม
รักษาความปลอดภัยแต่ว่าที่เขาไปปิดล้อมเนี่ยเพราะว่ามีเหตุระเบิดแล้ว
ครับ
อืม
ฉะนั้นเขาทำได้แต่ว่าถ้าเราไปดูในคำแถลงที่เป็นเอกสารเนี่ย
อืม
อืม
จริงๆแล้วมันทำไม่ได้
อื
ครับ
อ่า
มอืม
ก็ถือว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันละว่าจะต้องละเว้นการกระทำที่มันถูกตีความได้ว่า
ครับ ครับ
จะส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ผมแปลกใจคือไม่สามารถจะมีฮอตไลน์ยกหูถึงกันและกันว่านี่นะตอนนี้เกิดเหตุที่นั่นที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเพื่อจะเคลียร์
ครับ
ความเข้าใจกันไม่มีข้อตกลงนี้นะครับเพราะปกติเนี่ยในลักษณะเช่นนี้ ก็จะมีว่าระดับผู้นำเนี่ยต้องยกหูถึงกันได้เพราะว่ามันจะมี
อืมครับ
เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงหรือว่ามีลูกน้องตัวเองไปทำอะไรที่นอกเหนือคำสั่งกลัวว่ามันจะบานปลายกลายเป็นเรื่องการเผชิญหน้ารอบใหม่ ก็ควรจะมีการพูดคุยกันแต่นี่ดูเหมือนว่าจะ เฉยชามากและต้องผ่านประเทศที่สามกว่าจะรู้เรื่องกันเนี่ยเรื่องมันก็จบไปแล้วครับ
ครับ
อันนี้เคยมีการคุยกันไหมครับว่ามันจำเป็นต้องมีช่องทางการสื่อสารที่อาจจะทำให้ทั้งสองฝ่ายมีโอกาสได้แลกเปลี่ยน ข้อมูลหรือสื่อสารกันอย่างรวดเร็วมากขึ้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมากในแง่ของการที่จะสร้างระดับความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ครับ
ถ้ายังผ่านประเทศที่สามนะครับคือมาเลเซียเนี่ย มันก็ก็คงทำให้คนสงสัยไม่น้อยนะครับไอ้ตกลงสองสองสองฝ่ายมันคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับผมอันนี้เท่าเท่าที่ผม ติดตามดูเนี่ย ก็ยังไม่มีฮอตไลน์นี้นะครับผมแล้วก็ช่วงช่วงก่อน
อืม
ถึงเดือนรอมฎอนเนี่ยที่มีการคุยกันนอกรอบไปเจอกันอีกสองครั้งที่ เค แอล เนี่ย
ครับ
ก็เป็นการเจอกันโดยที่มีคนกลางด้วยก็คือ
อืมอืม
ก็คือมาเลเซียครับ
ครับครับมีคนเสนอว่าทางฝ่ายไทยเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนที่จะมีการ มอบหมายหรือแต่งตั้งคนทำหน้าที่เป็นโฆษก
ครับ
ในเรื่องนี้เพราะทุกวันนี้เนี่ยเวลาสื่อมวลชนมีข้อมูลที่อยากจะสอบถามหรือตรวจสอบเนี่ยก็ต้องไปถึงโน่นเลยเลขาธิการสมช
ครับ ครับครับ
ซึ่งบางทีท่านก็เป็นถึงเลขาธิการสมชนะครับซึ่งเป็นหน่วยความมั่นคงสูงสุดของประเทศเนี่ยต้องมาตอบคำถามจุกจิกจุกจิกทุกวันในเรื่องนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
คิดว่าสุดท้ายแล้วท่านท่านเลขาสมชก็จะยอมให้มีโฆษกไหม
ครับผมจริงๆแล้วก็ยังยังยังไม่มีความชัดเจนเลยนะครับจริงๆแล้วตอนตอนที่เริ่ม
ครับ
พูดคุยเนี่ยที่ไปทำข้อข้อตกลงกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทาง คุณทวีสอดส่องเนี่ยนะครับก็ก็ได้มีการซาวเสียงเหมือนกันว่าจะตั้งโฆษกขึ้นมาแต่ว่าก็หาตัวไม่ได้
อืม ครับ
คือคือคือเขาอยากจะได้คนที่ครบที่ครบเครื่องนะครับผมมีมีความรู้ด้านความมั่นคงด้วยมีความรู้ทางภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ภาษามลายูด้วย
ครับครับ
แล้วแล้วมันก็เงียบไปนะครับ
อืม
ทีนี้ตอนหลังเองเนี่ยก็มีการเอาเข้าที่ที่ประชุมสปกกบต
ครับ
นะครับแต่ก็ออกมาในรูปของให้กระทรวงกลาโหมมาเป็นโฆษก
อ่า
แต่ก็ไปพูดในเชิงของผลงานรัฐบาลในภาพรวม
ครับ
ไม่ได้พูดเรื่องพูดคุยสันติภาพครับ
อืม
ครับ
อืม
อืมอ่าเอาละเอาละ
ครับนี่เป็น เรื่องราวที่ยังผมไม่มองไม่เห็นเลยนะทางออกมันเป็นยังไงนะครับถ้าที่ฟังดูเนี่ยในระดับรัฐบาลล่ะเรื่องนี้ต้อง ไปถึงระดับผบทบผบตรเพราะว่าเกี่ยวข้องกับความมั่นคงแต่ดูเหมือนว่า ตัวละครหลักตอนนี้ก็ยังเป็นเลขาสมชอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
แกก็ยังยังตอบคำถามทุกเรื่องครับ
ก็
อืมฮึอืมฮึ
ครับ
<laughs> แต่ว่ากองทัพบกเองกับกับทางสมชนี่มองมองภาพเดียวกันหรือเปล่าตอนนี้
ก็
อืมฮึ
หลังๆก็มีการปรับปรับจูนนะครับจากจากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์ท่านพลเอกดาวดาวพงษ์มาด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็
ท่านรองผบ
ครับ
ทบนะครับอืม
ครับผม ก็ ยืนยันถ้าว่าในตอนแรกเนี่ยทางทางกองทัพเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่ามองว่าเรายังไม่พร้อมที่จะไปพูดคุยแบบเปิดเผยแบบนี้แต่ในเมื่อได้เดินหน้าไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ก็ถือว่าทุกภาคส่วนต้องต้องตามไปก็คือต้อง
อืมฮึ
ต้องเล่นเกมเดียวกันครับ
ครับครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณประกรณ์ครับได้เวลาสำหรับรายการวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
ทุกหยดซ่า โซดาสิงห์
บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ทุกประเภทโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม เบอร์เดียวรู้ครบ